ห้องสมุดโรงเรียนแนงมุดวิทยา ได้ปรับแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 และโรงเรียนแนงมุดวิทยา ทั้งนโยบายเร่งด่วน และนโยบายที่กำลังดำเนินการ โดยมีเป้าหมายหลักในการบริการคือ ให้นักเรียนทุกคนได้รับบริการอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านการเรียนการสอน และความรู้พื้นฐานด้านเทคโนโลยี เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการศึกษา วิสัยทัศน์งานห้องสมุด ภายในปีการศึกษา 2556 ห้องสมุดโรงเรียนแนงมุดวิทยา มุ่งพัฒนาให้ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือบริหารจัดการ ให้มีเอกลักษณ์ และมีรูปแบบเฉพาะตัว พร้อมจัดบรรยากาศอันน่ารื่นรมย์ ให้เป็นศูนย์กลางความรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่สุด พันธกิจงานห้องสมุด บุกเบิก แสวงหา สรรสร้าง ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน และเอกลักษณ์ ภายใต้ชื่อว่า ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษก โรงเรียนแนงมุดวิทยา เป้าประสงค์งานห้องสมุด เพื่อให้ผู้ใช้บริการใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับศึกษาค้นคว้า และเกิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง หน้าที่ที่รับผิดชอบร่วมกัน โรงเรียนเป็นสถาบันของสังคม มีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกัน 3 ประการ คือ 1. สั่งสอนอบรมเด็กและเยาวชน ตามที่หลักสูตรกำหนด 2. ถ่ายทอดวัฒนธรรม อันเป็นมรดกของชาติ ให้แก่เด็กและเยาวชน 3. ให้บริการตามขอบข่ายงานของห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนที่สำคัญ และเพื่อให้โรงเรียนปฏิบัติหน้าที่ด้านวิชาการดังกล่าว มีประสิทธิภาพ และพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ จึงดำเนินการให้เร่งรัดดังนี้ จัดบริการสื่อการสอนที่สนองต่อการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านอย่างหลากหลาย เป็นแหล่งค้นคว้าโดยใช้เทคโนโลยีเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์สะดวกและรวดเร็ว กลยุทธ์ห้องสมุด 1. เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับศึกษาค้นคว้าด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยโดยใช้เทคโนโลยี 2. ส่งเสริมรักการอ่านด้วยกิจกรรมอันหลากหลาย 3. การบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ห้องสมุดแบ่งงานออกเป็น 3 ฝ่าย ได้แก่ งานบริหาร งานเทคนิค และงานบริการ บรรณารักษ์ที่ดำเนินงานห้องสมุด ได้แก่ นางสาวสราวดี สุรินทานนท์ ผู้ช่วยบรรณารักษ์ ได้แก่ นางสาวนิโยบล วุฒานุรักษ์ ในการบริหารงานของห้องสมุดนั้น ได้จัดทำแผนกลยุทธ์ระยะ 3 ปี แผนปฏิบัติงานประจำปี ปฏิทินการจัดกิจกรรมรักการอ่าน ปฏิทินปฏิบัติงาน ห้องสมุดโรงเรียนแนงมุดวิทยา ตั้งอยู่ภายในอาคารเรียน มีขนาด 320 ตารางเมตร จำนวนหนังสือในห้องสมุดจำนวน 7,500 เล่ม โดยใช้วิธีการแบ่งหมู่หนังสือตามระบบทศนิยมของดิวอี้ การสืบค้นหนังสือ และการยืมคืน ใช้ระบบไลลี่ คอมพิวเตอร์ภายในห้องสมุดมีจำนวน 8 เครื่อง แบ่งเป็น คอมพิวเตอร์ที่ใช้บริหารงานห้องสมุดจำนวน 4 เครื่อง คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูลจำนวน 4 เครื่อง ซึ่งสามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตได้ มีสื่อมัลติมีเดียเพื่อรองรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คือเครื่องฉายโปรเจคเตอร์จำนวน 1 เครื่อง โทรทัศน์พร้อมทั้งเครื่องเล่น DVD จำนวน 1 ชุด นอกจากนี้ ห้องสมุดมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ดังนี้ เล่านิทานในโรงเรียนระดับประถมศึกษาในเขตพื้นที่บริการ การเล่าเรื่องหนังสือ อ่านคิดวิเคราะห์ แนะนำหนังสือ เสียงตามสาย 30 นาทีช่วงพักกลางวันทุกวัน จัดนิทรรศการตามวาระ กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ ตอบคำถามจากหนังสือ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในปีการศึกษา 2555 จำนวนนักเรียนที่ใช้ห้องสมุดในปีการศึกษา 2555 เฉลี่ย 452 คนต่อวัน คิดเป็นร้อยละ 81.88 ของนักเรียนทั้งหมด
Oh, baby.
ที่ตรงนี้มีแต่ความรัก ตั้งแต่วันที่เธอเข้ามา ก็ที่ตรงนี้นั้นไม่เหงา ไม่ต้องมีน้ำตา เมื่อฉันได้พบเธอก็เปลี่ยนไป
เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมาย
คำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้
เพิ่งเข้าใจ คำนี้
จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้น เธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมาย
คำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้รักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้
เพิ่งเข้าใจ คำนี้
จะรักเธอไปจนตายถึงหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
ก็เพราะความผูกพันที่เราสองมีต่อกันก็ไม่เคยมีใครคนไหนที่ดีเหมือนรักเธอไปจนตายถึงหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหมรักเธอไปจนตายถึงหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจ
ของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม และฉันจะรักเธอตลอดไป ว่าเธอเคยเป็นใครไม่อยากรู้ แต่เธอคือนางฟ้าของฉัน